สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะพ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วเนาะค่ะ ใหม่ศรีชีวิตเรียบง่ายในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ Easy Life in Norway ค่ะพี่น้องจ๋า Easy Life นะคะ แต่ว่าไม่น่าจะ Easy เท่าไหร่นะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ใหม่ศรีจะได้อ่าใช้รถเนาะค่ะเนาะได้ใช้รถหลังจากที่ไม่ได้ใช้รถไปหลายวัน เพราะว่าหิมะลงค่ะพี่น้องจ๋าหิมะลงเต็มเลยเนาะค่ะเนาะอ่า แล้วใหม่ศรีก็ขับรถไม่ค่อยเก่งจ้าก็เลย เดินไปทำงานเองนะคะ แต่ว่าวันนี้จะได้ใช้รถไปทำธุระ พาลูกไปทำธุระไปซื้อของโน่นนี่นั่นจ้ะคุณพ่อไม่อยู่บ้านนะคะ เราก็เลยได้ใช้รถ ต้องกวาดถนนกวาดไอหิมะออกก่อนจ้าพี่น้องคะนี่เลย ก่อนที่จะได้ไปทำงานเนาะค่ะเนาะก็กินเวลาไปเลยค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นะคะประมาณ ยี่สิบ นาทีได้กว่าจะกวาดรถไอ้กว่าจะกวาดหิมะออกจากรถหมดจ้า ดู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 มาค่ะ นี่แหละความสบายชีวิตดีดีของเมียฝรั่งนะคะ พี่น้องจ๋าชีวิตดีดีค่ะนี่อ่าเวลาหิมะลงก็จะลำบากหน่อยนะคะ เวลาหิมะลงก็จะลำบากหน่อยจ้า ทั้งกวาดไอหิมะทั้งออกจากรถทั้งกวาดหิมะออกจากถนนเนาะเนาะแต่ว่าอ่าถ้าถ้าถ้าสามีอยู่ก็คืออ่าก็ใช้รถไอ้ดันออกก็ได้เนาะค่ะนี่อ่าสามีไม่อยู่นะคะ ก็จะเอาพลั่วออกเลย เอาพลั่วตักออกแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่เอาพลั่วตักออกเราก็เอารถออกไม่ได้จ้ะพี่น้องจ๋านี่ดูนะคะ อยู่ที่เมืองไทยรถจะติดโคลนนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์อยู่ต่างประเทศ รถจะติดหิมะจ้ะพี่น้องจ๋าคือรถติดหิมะเนาะค่ะเนาะเหมือนรถติดโคลนบ้านเราเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะมาค่ะมาค่ะ มาช่วยใหม่ศรีตักหิมะหน่อยจ้า มาค่ะ โอ้ยเมื่อยมีหยุดพักมั่งนะคะ ที่ไม่ไอที่ยี่สิบนาทีนี่ไม่ใช่เพราะอะไรหรอก เพราะว่าหยุดพักด้วย <laughs> มีมียืนยืนคุยกับอ่าเพื่อนด้วยนะคะ ลูกสาวไม่ใช่เพื่อนหรอก ลูกสาวหัวหน้าเนาะค่ะเนาะคนที่เขาเอาม้ามาไว้เนาะค่ะเนาะคนที่เขาเอามามาม้ามาไว้ตรงนี้นะคะ เอาทำงานจ้าทำงานทำงาน มัวแต่คุยโอเอโออาอยู่นั่นแหละไม่เสร็จสักทีนะคะ นี่ก็กวาดเอาหิมะออกจากทางล้อรถนะคะ เราจะได้เอารถออกไปได้จ้า ลุ้นใหญ่เลยนะคะ ว่าจะเอารถออกได้ไหม จะเอารถกลับเข้าบ้านได้ไหม แต่ว่าพอตอนเย็นมาก็เอาเข้าเอาออกได้จ้า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
โอ้ เอารถออกมาได้แล้วจ้าพี่น้องจะเอารถออกได้แล้วนะคะเนาะอ่า วันนี้ ไม่สิ ต้องได้ใช้รถนะคะ ต้องได้ใช้รถ ทีนี้ก็ต้องอ่า ก็ต้องแบบ เอาหิมะออกค่ะพี่น้องจะเดี๋ยวใหม่สีกลับกล้องให้ดูนะคะ บรรยากาศ ตรงบ้านของเรานะคะ นี่ดูต้องกวาดหิมะออกแล้วก็ต้องไอ้นั่นหิมะออก นี่บรรยากาศที่หน้าบ้านค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้ใหม่สีไม่ได้เดินไปทำงานนะคะน้องต้องใช้รถ คือต้องกวาดหิมะออกก่อน เหนื่อย เหนื่อยมากเลยค่ะพี่น้องค่ะดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศดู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  <laughs> ตอนขากลับใหม่สีคงขับขึ้นไม่ได้นะคะ ก็ต้องได้จอดเอาไว้ข้างล่างนะคะเนาะนี่ ตรงนี้ถนนมันจะ มันจะลื่นหน่อยนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ขับขึ้นเนาะนี่บรรยากาศค่ะ บรรยากาศที่หน้าบ้านฟาร์มนะคะ ขาวหิมะขาวไปหมดเลยโอ้โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่แหละ สาวเมืองนอกเนาะ สาวเมืองนอกชีวิตการเป็นอยู่ที่ต่างแดนของเราค่ะพี่น้องค่ะ โอ๊ยไม่สีเมอย <laughs> เมื่อยเมื่อยโอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย